แม่พี่น้อง ฟังไทย ฟังลาวแล้วก็ฟังเขมรนะจ๊ะ วันนี้ สาวแก้วลูกครึ่งเขมรลาวก็จะมากินกระท้อนนะคะ กระท้อนนี่ภาษาเขมรเรียกว่ากระปิงเรียกนะจ๊ะ ส่วนภาษาไทยก็เรียกว่ากระท้อนไม่รู้ว่าสะกดคำถูกหรือเปล่า อันนี้ซื้อมาจากตลาดกิโลสามสิบห้าบาทได้ห้าลูกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ทำไปแล้วสามลูก หมักพริกเกลือไปแล้วเรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าอยากกินของเปรี้ยวก็เลยจัดไป อืมอร่อยค่ะ ส่วนพี่ๆน้องๆที่ กำลังแพ้ท้องหรือว่า อยากกินของเปรี้ยวถ้าเจอตอนดึกๆก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ สาวแก้วไม่ได้แพ้ท้องแต่ว่าชอบกินของเปรี้ยวมาก เราชอบกินตอนดึกๆดื่นๆงั้นนะบองปอน มังนี่ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะจ้ะพี่น้อง ถ้าพริกเกลือเรากินกับมะม่วงกับ อย่างอื่นก็ จะเอารสชาติปกติ แต่ถ้ากินกับกระท้อน สาวแก้วก็จะชอบใส่น้ำตาลให้ ปริมาณเยอะกว่าปกติ เพราะว่ากระท้อนสาวแก้วชอบใส่น้ำตาลเยอะๆมันจะได้ไม่เปรี้ยว มันจะได้เปรี้ยวแบบพอดี ก็ใส่พริกผง ผงชูรส เกลือ น้ำตาล ซื้อมาก็ ปอกเปลือกสะอาดเรียบร้อย แช่น้ำเกลือ นี่ด้วยจ้ะ แช่น้ำเกลือประมาณ ก็แช่ไปประมาณสิบนาทีมั้ง แช่น้ำเกลือ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออกก็มาหมัก พริกผง นั่นเลยค่ะ ผงชูรสน้ำตาล นี่จะเด้อ นี่ นี่เม็ด เม็ดกระท้อน สาวแก้วชอบกินเม็ด <laughs> ตอนเป็นเด็กๆก็ติดคอนะคะ ทุบทุบกว่าจะออกมาได้ แทบจะตายตั้งแต่เด็กบอกกระท้อนนี่แหละ ขอชิชชู่นะ ใครมาเจอคลิปนี้ตอนดึกๆดื่นๆ <laughs> น้ำลายไหลนะคะ ก็หาไม่ได้ <laughs> หิวตอนกลางวันไม่เท่าไรนะคะ หาซื้อได้ แต่หิวตอนกลางคืนนี่มาเจอคลิปตอนกลางคืนนี่โอ้โห หาที่ไหนได้เนี่ย ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ชงาน ชงานที่เป็นภาษาเขมรภาษาไทยแปลว่าอร่อยนะคะ ส่วนอันนี้ภาษาภาษาเขมรเขาเรียกว่ากะปิงเรียจ้ะพี่น้อง บอกภาษาไทยគេហៅกระท้อนนะបងប្អូនប្រាប់ទៅលោកបងប្អូនណាមិនទាន់ដឹង <laughs> បងប្អូនឥឡូវបងប្អូនខ្មែរយើងឥឡូវភាគច្រើនមកធ្វើការថៃច្រើនអញ្ចឹងភាគតិចដែលអត់គាត់អត់ដឹងភាសាថៃតែភាគច្រើនខ្លះណាទៅគាត់ទូគាត់នៅខ្មែរក៏គាត់ដឹងភាសាថៃพี่น้องส่วนน้อย ไม่รู้ นี่เด้อนี่ คนเดียวก็อร่อยจ้ะพี่น้องดึกดึกดื่นดื่น <laughs> อร่อยจ้ะอร่อย <laughs> กินของเปรี้ยวนี่กินตอนไหนก็อร่อย ถ้าเวลาหิวแล้วหากินไม่ได้นี่โอ้ยพี่น้องใจจะขาด หิวอย่างอื่นหิวอย่างอื่นนี่ไม่ได้กินมาเท่าไหร่ แต่อยากกินของเปรี้ยวหิวของเปรี้ยวนี่ไม่อยากไม่ได้กิน ไม่ได้กินดังใจโอ้ยจะขาดใจจะขาดใจจะขาด จะขาดใจตาย <laughs> พูดผิด มันด้วยจ้ะ แซ่บ
พูดอะไรนักหนาเขารำคาญแล้ว แซ่บบ่ ใส่พริกซะอื้อหือ
พริกก็ ใส่จนแดงกำเลยค่ะก็เผ็ดอยู่แต่ว่าก็อร่อย ส่วนพี่ๆน้องๆที่ว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่กำลังท้องอยู่นะคะชอบกินของเปรี้ยวก็ ก็ กินเยอะนะคะไม่ดีไม่ดีต่อลูกกินก็กินพอหายอยากคำสอง คำสองคำ กินเยอะไม่ดีต่อลูก ไม่ดีกับทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ
ไว้ไหน
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะคะ กินได้กินได้แต่ว่าถ้ากินเยอะก็จะไม่ดีไม่ดี ไม่ดี ลูกในครรภ์และก็แม่นะ
เป็นหมอ
คือก็กิน คำสองคำว่าอย่า อืม สาวแก้วก็กินพอหายอยากด้วยพี่น้อง อันนี้ก็หมดไปเกือบสองลูกเลยจ้ะ ตอนนี้ก็แสบท้องไปแล้วค่ะเรียบร้อย <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สาวแก้วลูกครึ่งเขมรลาวด้วยค่ะ จำเรียบเรียสวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย